สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะสำหรับวันนี้เป็นตอนที่ 131 เราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับการพาเด็กไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะคะเนื่องจากปัจจุบันก็จะมีครอบครัวเล็กๆนะคะที่มีลูกเล็กๆนะคะอาจจะไปกันพ่อแม่ลูกหรือว่าอาจ จะเกินไปถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพากันไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นด้วยตัวเองกันเยอะขึ้นนะคะก็เลยจะมาแนะนำสิ่งที่ควรรู้ไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการพาเด็กๆไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นวันนี้เป็นข้อมูลที่นำมาจาก japanguide.com นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์เจ้าประจำที่เราอ้างอิงอยู่เป็นระยะระยะนะคะเนื่องจากที่บอกแล้วค่ะอันนี้เป็นเว็บไซต์ในดวงใจนะคะที่ เขามีข้อมูลทุกแง่ทุกมุมนะคะในแต่ละหัวเรื่องที่คนต่างชาติที่จะ plan ทริปในการไปเที่ยวญี่ปุ่นมันจะมีข้อมูลลึกมากๆนะคะแต่ละข้อมูลแต่ละเพจที่เป็นข้อมูลเฉพาะหัวข้อนั้นๆเนี่ย ยังมีคำที่ลิงก์เป็น hyperlink เข้าไปนะคะเจาะเข้าไปในคำต่างๆที่มันปรากฏอยู่ในหัวข้อนั้นนะคะก็นำพาเราไปยังข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะอันนี้ก็เลยแนะนำกันไว้ว่าข้อมูลนี้ดีมากนะคะเป็นภาษาอังกฤษค่ะทั้งมีข้อมูลที่กว้างหมายถึงว่ามีหัวข้อหลายหัวข้อตามที่เราอยากจะรู้นะคะแล้วก็เป็นข้อมูลที่ลึกและที่สำคัญคืออัปเดตอีกต่างหากนะคะ สำหรับนี้เป็นหัวข้อที่อยู่ในเมนูประจำเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Before you go นะคะก็คือก่อนที่จะวางแผนไปที่ญี่ปุ่นควรจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างอยู่ในหัวข้อย่อยที่เกี่ยวกับเรื่อง traveling with children นะคะคือการเที่ยวญี่ปุ่นโดยการมีเด็กไปด้วยนะคะ เขาบอกว่าในการพาเด็กไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ เป็นอะไรที่ไม่ได้เกินความสามารถของผู้ปกครองนะคะสำหรับ การที่มีราคาเด็กอยู่ในสังคมญี่ปุ่นนะคะปกติแล้วเนี่ยโดยตัวญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาตัดที่ ความเป็นเด็กประถม นะคะการศึกษาของญี่ปุ่นนี่คือมีคล้ายบ้านเรามากนะคะก็คือมีก่อนประถมก็คือ เด็กๆเนอร์เซอรี่แล้วก็ประถมเนี่ย6ปีคือประถม1ถึงประถม6แล้วก็เป็น high school นะคะเป็น พอเป็นมัธยมเนี่ยก็จะเหมือนเราเลยคือเป็นมัธยมต้นกับมัธยมปลายการศึกษาภาคบังคับของเขาเนี่ยอยู่ที่มัธยมต้นนะคะคือม.3 นะคะหลังจากม.3 เขาจะเรียกว่าเป็น higher education ทีนี้เวลาที่เขาพูดถึงคำว่าเด็กเนี่ยในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะตัดที่เด็กประถมแต่เนื่องจากว่า ระดับการเรียนการสอนของทั่วโลกเนี่ยมันอาจจะใช้เกณฑ์ไม่เหมือนกัน เวลาที่ญี่ปุ่นเขาสื่อสารเรื่อง ราคาเด็กนะคะเขาถึงตัดที่อายุ 12 ค่ะ แต่ในขณะที่ ในประชากรญี่ปุ่นเองเนี่ยคำว่าเด็กของเขาเนี่ยจะหมายถึงเด็กประถมนะคะ แต่พอสื่อสารเป็นในเชิงของนานาชาติเนี่ยเพื่อความไม่กำกวมนะคะก็ระบุอายุไปเลยดีกว่าเขาก็เลยระบุอายุที่ว่า บุคคลที่มีอายุ 12 ปีเต็มนะคะ และขึ้นไปและมากกว่า 12 ปีเนี่ยนะคะก็จะถือว่าเป็นบุคคลที่ต้องใช้ราคาผู้ใหญ่ในสังคมของการ ในสังคมของคนญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นให้ที่ทราบไว้ว่าเขาแบ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับ การเดินทางกับเด็กหรือว่าพาเด็กไปเที่ยวด้วยเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด4แง่มุมที่เราจะต้องเข้าใจแล้วก็รู้ไปก่อนที่จะไปเที่ยวนะคะอันนั้นก็คือ1ก็คือเรื่องการเดินทางนะคะ ว่ามันจะมีแง่มุมอะไรบ้างที่ควรจะต้องรู้นะคะ2คือแง่มุมของการพักแรมหรือว่า accommodation หรือการเข้าพักที่โรงแรมนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการเที่ยวนะคะในสถานที่เที่ยวต่างๆเนี่ยมีแง่มุมอะไรที่เกี่ยวกับเด็กบ้างนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารนะคะที่เกี่ยวกับเด็กก็คือตามร้านอาหารต่างๆการเข้าใช้บริการต่างๆที่ร้านอาหารทั้ง4แง่มุมนี้เดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปทีละขั้นตอนทีละหัวข้อนะคะ 1. เรื่อง transportation หรือการเดินทางนะคะ สำหรับการเดินทางส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นก็จะเดินทางโดยรถไฟอย่างที่เรารู้กัน เพราะฉะนั้นการเดินทางไม่ว่าจะมีเด็กหรือไม่มีเด็ก แต่เวลามีเด็กขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือช่วงเวลาที่เป็นเร่งด่วนนะคะ ช่วงเวลาเร่งด่วนของญี่ปุ่นคือก็เหมือนบ้านเราเหมือนเมืองทั่วไปทั่วโลกนะคะ คือชั่วโมงเร่งด่วนคือก่อนเวลาเข้างานก็คือประมาณ 7 โมงถึง 9 โมงเช้าเนี่ย ถือว่าเป็น rush hour คือเวลาเร่งด่วนที่มี การจราจรหนาแน่นนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงหลังเลิกงานก็ 17 ถึง 19 น.ประมาณนั้นก็เป็นคนเดินทางกลับบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทาง ปกตินักท่องเที่ยวต้องควรจะหลีกเลี่ยงการเดินทาง rush hour อยู่แล้ว แต่ยิ่งถ้ามีเด็กนะคะ ถ้ายิ่งมีเด็กในช่วง rush hour ด้วยเนี่ยยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะ ในช่วงเวลาเช้าๆของเมืองใหญ่ๆ เช่นโตเกียวหรือโอซาก้านะคะ เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าต้องเดินทางไปพร้อมเด็กเขาบอก it is important to keep small children close to you นะคะ แล้วก็คือแบบต้องจับมือไว้นะคะ ต้องจับมือไว้ตลอดเวลานะคะ ไม่ให้คลาดสายตานะคะ เขาบอกว่า even outside of rush hour, make sure to hold small children with their hands when boarding trains and give yourself extra time to transfer นะคะเขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาที่ไม่ใช่เวลาเร่งด่วนก็ต้องจูงมือเด็กนะคะ อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ต้องเผื่อเวลาไว้เยอะๆนะคะ สำหรับการเปลี่ยนรถไฟก็คือสมมุติเราต้องเปลี่ยนสถานีเปลี่ยนชานชาลาพวกนี้นอกจากความปลอดภัยในเรื่องของกายภาพแล้วเนี่ยยังต้องระวังในเรื่องการพลัดหลงอีกด้วยนะคะ อันนี้เขามองในแง่ของการพลัดหลงด้วยนะคะ ทีนี้นอกจากนี้แล้ว ในญี่ปุ่นเนี่ยก็ มีเขาเรียกว่าเป็นเส้นทางที่ friendly ต่อการใช้รถเข็นเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เขาบอกว่า แต่ถ้าว่าเดินทางกับเด็กแล้วมีรถเข็นเนี่ยก็ยิ่งต้องเผื่อเวลาเข้าไปใหญ่ เพราะว่า ทางที่รถเข็นจะผ่านได้นะอย่างเช่นทางที่ ไม่ใช่ขั้นบันไดอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นทางที่อ้อมต้องใช้เวลามากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเวลา search หาข้อมูลในออนไลน์ต่างๆนะคะ ก็ต้อง search หาได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะ อย่าไป follow เวลาที่แบบกระชั้นชิดมาก แล้วก็ต้องดูดีๆ ว่าเรา เลือกใช้การกรองการหาเส้นทางแบบที่เผื่อเวลาสำหรับ รถเข็นด้วยหรือเปล่า เพราะมันจะใช้เวลามากกว่าปกตินะคะ เขาบอกว่าในรถไฟเองเนี่ยก็จะมี priority seat สำหรับ หญิงตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าหญิงที่หรือว่าแม่พ่อแม่ที่เดินทางกับลูกเล็กๆนะคะ ก็จะมีที่ไว้ให้นะคะ แต่ว่าห้องน้ำนะคะ ถ้ามีเด็กไปด้วยแล้วเกิดมีเหตุฉุกเฉินคือปวดห้องน้ำบนรถไฟนะคะ รถไฟที่เป็นรถไฟในเมือง อันนี้ไม่มีห้องน้ำนะคะ ต้องระวังในจุดนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถไฟระหว่างเมือง วิ่งระหว่างเมืองเนี่ยจะมีห้องน้ำประมาณทุกๆตู้โดยสารนะคะ ก็จะมี1ห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวก ของรถไฟในญี่ปุ่นนะคะ ทีนี้ในเรื่องของค่าโดยสารนะคะ หลักเกณฑ์ทั่วไปของการคิดค่าโดยสารมีดังต่อไปนี้นะคะ อายุ 12 ปีเต็ม เป็นต้นไปนะคะ อันนี้จะคิดราคาเป็นราคาผู้ใหญ่นะคะ 12 ปีเต็ม เป็นต้นไปคิดราคาผู้ใหญ่ แล้วก็ 6 ขวบเต็มจนถึงไม่ถึง 12 ขวบนะคะ คือเอาคร่าวๆคือ 6 ถึง 11 ขวบนะคะ ก็จะเป็นราคาเด็ก ส่วนใหญ่จะเป็นครึ่งราคาของผู้ใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคาเด็กนะคะ แล้ว 1 ถึง 5 ขวบนะคะ ไม่ถึง 5 ขวบ นะคะ1ถึง5ขวบปลายๆนะคะ1ถึง5ขวบปลายๆจะถือว่าเป็นเด็กเล็ก เด็กเล็กนี้จะฟรีนะคะ เดินทางฟรี แต่ถ้านั่งที่นั่งนะคะ ก็จะเสียครึ่งราคาเท่าราคาเด็กนะคะ ส่วน ทารกนะคะ ทารกก็คือไม่ถึง 1 ขวบนะคะ ไม่ถึง 1 ขวบก็จะฟรีทุกกรณีนะคะ เพราะว่าไม่ถึง 1 ขวบนี่ก็ไม่ต้องให้นั่งที่นั่งนะคะ ต้องนั่งบนตักผู้ปกครองอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของมาตรฐานของราคาของรถไฟนะคะสำหรับรถบัสนะคะก็จะคล้ายๆกันกับรถไฟนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น highway bus นะคะ highway bus ที่จะต้องนั่งเก้าอี้ต่างหากอย่างเงี้ย ก็เขาบอกว่า discount fares are not always available ต้องเช็คดูเป็นแต่ละผู้ให้บริการเลยนะคะ เป็นเว็บไซต์ของเจ้านั้นๆ ว่าเขามีราคาเด็กหรือเปล่า เพราะบางเจ้าเนี่ยก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนั่งแบบหนึ่งนั่งเบาะนะคะ นั่งเบาะเลยเนี่ยเด็กก็จะต้องเสียค่าโดยสารแบบเต็มสำหรับ Highway Bus นะคะ อันนี้ต้องลองเช็คดูในแต่ละที่สำหรับการเช่ารถขับนะคะ เช่ารถขับ เด็กที่มีอายุไม่ถึง 6 ขวบนะคะ จะต้องนั่งคาร์ซีท ในเบาะหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จองรถนะคะ จองรถเช่าขับที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ต้องเช่าตัวคาร์ซีทเป็นอุปกรณ์เสริมไปด้วยนะคะสำหรับเด็กที่อายุไม่ถึง 6 ขวบต้องนั่งคาร์ซีทนะคะ แต่ 6 ขวบเต็มเป็นต้นไปนะคะ ก็ต้องนั่งเบาะผู้ใหญ่และต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาในการเดินทางนะคะ อันนี้เป็นการ ใช้รถนะคะ ทีนี้ในส่วนของเรื่องของ accommodation นะคะ หรือว่าตัว ที่พักนะคะ ก็จะมีมุมมองอะไรบ้างที่จะต้องสนใจในการที่เวลาเราจะจองที่พักเวลาที่เราเดินทางไปเป็นครอบครัวนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นห้องพักแบบที่เป็น Western นะคะ อย่างเช่นเป็นห้องที่เป็นโรงแรมที่เป็น chain เป็นชื่อเป็นฝรั่งฝรั่ง แล้วก็ห้องเป็นห้อง deluxe ห้อง twin ห้อง double อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะขายห้องเป็นราคาต่อห้องนะคะ เป็นราคาต่อห้อง แต่เขาจะบอกเลยว่าในหนึ่งห้องนี้ต้องสำหรับ 2 คนนะคะ ห้ามมีบุคคลเกินขึ้นมา ต้องอ่าน policy ในห้องแต่ละห้องนั้นดีๆนะคะ เขาบอกว่า children under 12 นะคะ are usually allowed to co-sleep with their parents นะคะ or another child นะคะ ก็คือถ้าอายุต่ำกว่า 12 ขวบนะคะ อย่างที่บอกเขาตัดที่ 12 นะคะ ต่ำกว่า 12 ขวบเนี่ย บางโรงแรมอาจจะให้พักฟรีได้โดยนอนเตียงเดียวนอนร่วมกับเตียงของผู้ปกครองนะคะ อย่างเช่น พ่อแม่จอง 1 ห้องแล้ว คือสมมุติว่าเดินทางไป 3 คนพ่อแม่ลูกเนี่ยจะต้องจองห้องยังไงนะคะ บางโรงแรม อาจจะให้ลูกเนี่ยพักฟรีได้นะคะอายุณขณะที่เข้าพักนะคะ ไม่ใช่ขณะที่จองนะคะ ขณะที่เข้าพักนะคะ ต้องดูณจุดนั้นว่าเพราะบางทีเราจองล่วงหน้านานนะคะ ก็จะต้องดูว่าอายุของเด็กขณะที่เข้าพักนั้นน่ะเกินหรือเท่ากับ 12 ขวบไหม ถ้าเท่ากับหรือเกินนะคะ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนห้องพักว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นห้อง triple นะคะ เป็นห้อง3เตียง ปกติบางทีโรงแรมเขาก็มีห้อง 3 เตียงให้บริการ หรือว่าอาจจะเป็นเตียงเสริมโดยต้องจ่ายค่าเตียงเสริมนะคะ อันนี้ต้องเคลียร์ไปตั้งแต่แรกตั้งแต่จองนะคะ ห้ามไปเสริมเอาหน้างานนะคะ เพราะญี่ปุ่นไม่ค่อย flexible ในเรื่องการที่ไปปรับเปลี่ยน condition ในการจองที่ front เท่าไหร่นะคะ เขาบอกว่าก็ตามนี้บางที่อาจจะให้เด็กที่อายุ ไม่ถึง 12 ขวบนะคะ นอนรวมกับผู้ปกครองฟรีได้นะคะ อันนี้คือเรื่องการนอนนะคะ แต่ว่าในเรื่องอาหารก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าในการให้บริการของโรงแรมเนี่ย มันจะมีทั้งเรื่องตัวเตียงและตัวอาหารที่จะพ่วงมากับในค่าเรทการจองนะคะ อันนี้ต้องระวังและต้องดูดีๆนะคะ ห้ามสิงแล้วก็ห้ามไป ห้ามคิดว่าเขาจะหยวนนะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะหยวนเนี่ยจะน้อยมากนะคะ แต่ในสำหรับ traditional Japanese style accommodation นะคะ อย่างเช่นเรียวคันหรือมินชุคุเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยการให้บริการของเขาเนี่ยเขาจะให้บริการเป็นที่พักบวกอาหาร 1 มื้ออาหาร 2 มื้ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ไปตั้งแต่แรกว่าเราจะเข้าพักกี่คนเด็กอายุเท่าไหร่บอกเขาไปเลยนะคะ เขาจะบอกเรามาเองว่าเขาจะคิดเงินเท่าไหร่นะคะ อันเนี้ยมันก็ทำให้เวลาที่การจอง เรียวกันหรือจองมินชุคุเนี่ยมันจะไม่สามารถจองบนแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มในการจองปกติที่เราชอบจองกันได้นะคะ ทางที่ดีแล้วพวกเรียวคันต่างๆ หรือมินชุกุบ้านพักแบบญี่ปุ่นเนี่ยควรจะจองตรงกับทางเว็บไซต์ของที่พักนั้นๆเลย เพราะว่า condition ต่างๆ เราจะได้คุยกับเขาได้ถูกต้องนะคะ สำหรับนโยบายในเรื่องอาหารคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นว่าถ้าอายุ 12 ปีเต็มเนี่ยก็จะใช้ rate เดียวกับผู้ใหญ่ไปเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่า ถ้าต่ำกว่า 12 ปีก็อาจจะ ถ้าต่ำกว่า 12 ปีแล้วรับประทานอาหารแบบเมนูเด็กเขาก็จะคิดราคาเมนูเด็กนะคะในที่พักนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น12ต่ำกว่า 12 ขวบ แต่รับประทานอาหารเหมือนผู้ใหญ่ก็อาจจะทนคิดราคาเป็นแบบผู้ใหญ่นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับ set up ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละที่นะคะ ลองศึกษาดูดีๆ ในการที่เขาจะพูดถึงหรือว่ากำหนดนโยบาย Child Policy ไว้นะคะ ลองหาหมวด หัวข้อที่ว่า Child Policy ของแต่ละโรงแรมนะคะ เรื่องอาหารนะคะสำหรับการกินอาหารที่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาบอกมี a wide variety of restaurants can be found throughout Japan and most establishments are welcoming to those with young children เขาบอกว่าร้านอาหารส่วนใหญ่ก็ต้อนรับเด็กนะคะ แต่มีร้านอาหารประเภทหนึ่งที่ สะดวกสบายสำหรับการเดินทางเป็นครอบครัวก็ชื่อประเภทของร้านอาหารแบบนี้เขาจะเรียกว่า Family Restaurants นะคะ หรือภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า Famiresu นะคะ พวกนี้จะ เป็นเขาบอกเป็น the most family friendly restaurant นะคะเป็นหมวดหมู่ของร้านอาหารที่ ถ้ามีเด็กเข้าไป ใช้บริการเนี่ยน่าจะสะดวกสบายที่สุด เพราะฉะนั้นพยายามหาคำว่าหาข้อมูลนะคะ ให้หาคำว่า family restaurants in Japan นะคะเขาจะขึ้นมาเลยว่าจะมียี่ห้อไหนบ้างนะคะ อย่างสมมุติ ในตัว เขาเรียกว่าใน japanguide.com เนี่ย ตัว Family Restaurant เนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัว ลิงก์ขึ้นมาเลยไปสู่หน้าเพจที่เป็น Family Restaurant นะคะ ซึ่ง Family Restaurant เนี่ยจะเป็นหมวดหนึ่งที่เขา แนะนำไว้ว่ามี chain บาง chain นะคะชื่อร้านที่เป็น chain บาง chain เนี่ยเป็น Family Restaurant เพราะฉะนั้น Family Restaurant เนี่ยจะเหมาะสำหรับการที่จะพาเด็กๆไปรับประทานอาหาร เพราะจะนั่งได้สะดวกอาจจะมี Facility ไม่ว่าจะเป็นทั้งโต๊ะสำหรับเด็กนะคะภาชนะสำหรับเด็กเมนูสำหรับเด็กนะคะ หรือว่าส่วนประกอบหรือส่วนผสมของอาหารที่เป็นสำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างเช่น ร้าน chain ที่ชื่อว่า Gusto นะคะหรือว่า Royal Host นะคะหรือว่า Denny's นะคะหรือ Joyful แล้วก็ Saizeriya นะคะอันเนี้ย5ชื่อประมาณนี้จะเป็น Family Restaurant ที่ จะต้อนรับเด็กๆในการที่จะไปเที่ยว ที่ญี่ปุ่นนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็น Facility ที่เอื้อต่อการเที่ยวที่ญี่ปุ่นก็คือว่าสำหรับห้องน้ำในห้องน้ำหรือว่า ตามห้างตาม Public Toilet ตามสถานที่เที่ยวต่างๆเนี่ยเขาจะมีสถานีสำหรับเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ หรือว่าจะมีห้อง สำหรับให้นมนะคะ breastfeed นะคะ ก็คือให้นมลูกนะคะได้นะคะมีมุมพวกนี้อยู่เป็นระยะระยะมีอยู่เยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีบุตรที่อยู่ในวัยที่ยังต้อง ให้นมแม่อยู่ยังกินนมแม่อยู่เนี่ยก็เรียกว่าสะดวกสบายมากที่ญี่ปุ่นนะคะสถานีในการหมายถึงสถานีไม่เรียกว่าสถานีมันคือที่เปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะที่นอนเปลี่ยนผ้าอ้อมให้สำหรับเด็กเล็กเนี่ยในห้องน้ำก็มีอยู่เยอะนะคะ สำหรับการเที่ยวออนเซ็นนะคะถ้ามีเด็กนะคะเด็กเล็กๆมากๆเนี่ยลงออนเซ็นไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันร้อนเกินไปแต่ถ้าเป็นเด็กอยู่ในวัยที่ลงออนเซ็นได้นะคะแล้วอยากจะพาลูกไปเข้าออนเซ็นด้วยเนี่ยเขาแนะนำให้เช่า ห้องส่วนตัวนะคะอย่าไปเข้ารวมกับผู้อื่นนะคะเพราะว่าเราอาจจะ คาดเดาพฤติกรรมของเด็กไม่ได้นะคะในเรื่องมารยาทในออนเซ็นโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นเด็กไทยเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยต่อการต้อง แก้ผ้าอาบน้ำในที่สาธารณะแบบนั้นนะคะก็ แนะนำให้เช่าบ่อที่เป็นบ่อส่วนตัวไปเลยนะคะจ่ายตังค์เพิ่มนะคะก็จะได้ ถ้าอยากจะให้ลูกได้สัมผัสบรรยากาศแบบนั้นก็ควรจะต้องทำแบบนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งออนเซ็นที่ออนเซ็นสาธารณะเป็น bath house หรือว่าจะเป็นออนเซ็นที่ในห้องพักในโรงแรมที่พักก็ตามนะคะเพราะโรงแรมที่พักที่ให้บริการออนเซ็นเนี่ยก็จะมีห้องรวมถูกไหมคะถ้าเราต้องการจะพาลูกเข้าไปใช้บริการร่วมกันในครอบครัวนะคะก็ให้เช่าเหมารวมไปเลยนะคะเขาจะให้เช่าเป็นมี rate ให้เช่าเป็นเช่า สมมติ30นาที1ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองติดต่อแต่ละที่ดู สำหรับการเที่ยวนะคะที่ญี่ปุ่นก็สะดวกสบายในการเที่ยวสำหรับเด็กเพราะว่ามี theme park เยอะแยะนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Disney Resort ทั้ง Universal ทั้ง KidZania อะไรต่างๆพวกเนี้ยเป็นหรือโอไดบะที่มีพิพิธภัณฑ์สำหรับเด็กๆในการที่จะดูพวก ของเล่นต่างๆนะคะ มีทั้ง คือเป็นมุมทั้งเป็น museum สำหรับเด็กก็เยอะ theme park สำหรับเด็กก็เยอะ amusement park คือสวนสนุกก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็จะเหมาะสำหรับพาเด็กๆไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นกัน อันนี้เป็นสำหรับการวางแผนไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นพร้อมๆกับพาลูกเล็กไปด้วยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ วันนี้พาข้อมูลแบบนี้มาฝากนะคะสำหรับคนที่ตั้งใจจะพาลูกๆไปเที่ยวกันนะคะ ก็ คาดว่าหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะ เรามี คลิปเสียงตัวยาวแบบนี้ แล้วก็ยังมีตัวคลิปที่เป็นสั้นๆอีกอยู่ในหลายแพลตฟอร์มทั้งหมด ที่เป็นโซเชียลมีเดียมีทั้งหมดลองติดตามดูนะคะ search หาคำว่า MOTLEY Mall นะคะ MOTLEY นะคะ MALL นะคะ หรือว่า Trip Talk by Ebi Tabi นะคะ ก็จะเจอขึ้นมานะคะ ฝากไว้นะคะ ถ้าชอบก็ติดตามกันไว้ แล้วก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ